ยินดีต้อนรับเข้าสู่แซนดี้พาดู อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ที พี ทุกท่านนะคะ คลิปนี้แซนจะมาขอพูดคือนะ อ่าเวลาตัวเองทำอะไรอ่ะนะ ไม่ดูก่อนนะ แล้ว อันนี้พูดถึงนางหวายนะแซนจะไม่ให้ฟังนางหวายพูดนะ แบบคือแบบอะไรอ่ะพูดอะไรก็เข้าตัวเองหมดนะ ทุกคนจะเห็นใช่ไหมช่วงนี้อ่าพญาแหลกับอ่าตอหญิงอ่ะจะฟาดอีเหลืองใช่ไหมอีเหลืองทุกคนรู้ใช่ไหมว่าอีเหลืองคือใครใช่ไหมอีเหลืองที่อยู่ต่างประเทศอ่ะอีเหลืองที่บางคนบอกว่าอยู่สลัมอะไรเงี้ยนะก็ฟาดกันไปฟาดกันมานะคือจริงๆอ่ะทุกคนไม่รู้คิดว่าเขาเพิ่งอ่าเขาเพิ่งมาอ่า ฟาดกันตอนนี้นะจริงๆแล้วนะแต่ตัวแซนเองอ่ะนะ อ่าติดตามมาตั้งแต่ต้นอ่ะเพิ่งรู้นะว่าก่อนหน้าไอ้ที่พญาแหลมันมาด่าป้าเปล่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 าแบบเนี้ยนะ เออมันมันได้เออเขาเรียกอะไรอ่ะ มุดหลังบ้านกับกับอ่า อีอีฝรั่งเศสแล้วอ่ะ เพราะว่าตอนนั้นนะไอ้ฝรั่งเศสไม่มีช่อง YouTube นะคือแล้วพญาแหลมันมีช่องแล้วมันก็มาพูดในไลฟ์ของมันทำคอนเทนต์ของมันไม่เคยเอ่ยถึงยานไม่เคยเอ่ยถึงเริ่มแรกนะไม่เคยเอ่ยเลยนะว่ามันมีอะไรกันว่ามันเอ่อเอ่อได้ได้เหมือนคุยกันเอาข้อมูลกันไป นั่นน่ะเราจะเห็นว่าอียานมัน ฟาดฟาดฟาดแต่ ลุงกับป้านะมันได้ข้อมูลมาจากไหนที่แท้มันมันได้รู้จักกันกับ ตอหญิงกับ พญาแหลก่อนแล้วเราไม่รู้ไงคิดว่ามันมามันอยู่ข้างผู้สูญเสียแล้วก็มาฟาดฟาดลุงกับป้าโดยเฉพาะป้าไอ้พญาแหลมันด่ามากเลยไหมทุกคนวันนี้มันมันเลิกด่าแต่ทุกคนก็ยังไม่ให้อภัยมันเลยเพราะว่ามันด่าได้เจ็บปวดมากใช่ไหมจริงนะตอนนั้นน่ะแซนแซนแซนรู้แต่ว่าอีนางอ่า ต่างประเทศเนี่ยนางยานต่างประเทศเนี่ย มัน มันอยู่ฝั่งลุงก่อนมันจะมันจะเขียน เพราะว่ามันไม่มีช่อง มันจะเขียนบอกวันนี้เขียนจดหมายถึงสมอ่าชื่อจริงนะมันจะเรียกลุงกับป้าชื่อจริงตอนนั้นที่ที่ทนายอ่า เริ่มที่จะเป็นอ่าเป็นทนายให้ลุงอ่ะตอนนั้นทนายยังไม่เทอ่ะนะทนายยังไม่เทนะมันก็จะบอกเขียนจดหมายถึงคือจะเหมือนช่วงนี้แหละที่มันเขียนให้อีวีหวายแหละ เป็นกำลังใจนะสู้ๆคือคำพูดแต่ละคำนี่หูหยดย้อยอ่ะ คำพูดเรียงคำแบบดูประโยคโอ้โหหยดย้อยนั่นแหละเออเออฟังดูแล้วนั่นแหละสมแล้วที่มันเป็นนักเขียนนิยายนะแต่เมื่อก่อนเนี่ย ถ้าใครจำได้ก็เจียวบองนั่นแหละมันจะเริ่มเขียนจดหมายก่อนนะแซนก็ ตอนนั้นถ้ายังไงยังไงมันก็ยังไม่ตีสนิทกับ ตอหญิงกับตอชายเลยเพราะมันยังอยู่ฝั่งลุงมันเขียนจดหมายให้ลุงจนอยากชิมแจ่วบองโน่นนี่นั่นจนลุงก็ต้องทำแซนจำได้ว่าเป็นสิบกิโลนะซื้ออะไรแต่ละอย่างเป็นสิบสิบกิโลเลยนะจากนั้นพอพอมันมีเรื่องทนายเทไง
คุณมิลิดาเอ๋ย
มันไม่พอใจ
นั่งด่าลุงป้านั่นแหละขบวนการมันถึงได้มารอขย้ำลุงป้า
แซนก็นึกว่ามันออกไปเฉยๆนะแต่ที่แท้ที่ไหนได้
ตอนช่วงนั้นเลยนะคะ
มันไปเกาะติดแจกับ
ออกมาขย้ำแล้วอยู่ๆก็สัตว์นอกโลกก็บังเกิดขึ้นมาไงคะ
พญาแหลกับตอหญิงอะ นะ พญาแหลกับตอหญิงแต่ส่วนผู้สูญเสียนี่อาจจะไม่นะไปเอาข้อมูลจากตรงนั้นน่ะ
แหมทำไปได้เนาะใช่ สังคมงอแล้วก็จุดกำเนิดบังเกิดสัตว์นอกโลกก่อเกิดขึ้นมา
มันเลยสนิทกันน่ะแต่เราไม่รู้นะแซนไม่รู้เลยคิดว่ามันก็อยู่ส่วนมันมันก็อยู่ส่วนมันแล้วก็แซะลุงป้าไปวันๆตอนนั้นมันแซะออกออก เฟซบุ๊ก ออกเฟซเพราะว่ามันมีแต่เฟซมันยังไม่มีช่องจากนั้นมันเขาปิดช่องปิดช่องบ่อยๆเฟซอะเฟซหายเฟซปิวบ่อยๆจากนั้นมันก็มาเปิดช่องจนจนทุกวันนี้แหละนะเออแซนก็เพิ่งมารู้ตอนที่อ่าไอ้พญาแหลมันบอกอย่ามาแตะตอนนั้นที่เริ่มมีอ่าอ่า YouTube ฝั่งเดียวกันน่ะ อ่าไป พูดถึงแอดมินหรือ เอฟ ซี ของมันน่ะมันบอกว่าอย่ามาแตะป้าสองคนมันนะคือป้าป้าแมวแมวตาบอดกับป้าอีบูเลนนี่แหละนะเออตอนนั้นฉันก็ว่าอ๋อคิดว่ามันเพิ่งสนิทกันตอนนั้นที่แท้มันน่าจะสนิทกันนานแล้วล่ะนะเพราะว่าตอนนี้เราจะเห็นว่าพอมันขัดแย้งกันน่ะ คือถ้าไม่สนิทจริงอ่ะตอหญิงไม่ออกมาเล่นอีเหลืองขนาดนั้นหรอกน่าจะสนิทจนแบบไว้วางมากไว้วางใจมากๆจนเวลา ขัดแย้งกันอ่ะมันเจ็บอกเจ็บใจอ่ะดูดิอีอ่าใครอ่ะตอหญิงอ่ะนะด่าฟาดเหลืองไม่ยั้งเลยอ่ะตอชายอ่ะเนาะตอชายอ่ะช่วงนี้เห็นไหมตอชายออกมาฟาดเหลืองอ่ะ เอ่อถ้าถ้าพูดไม่ไออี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 เขาด่ายานอ่ะนะด่าได้ได้แสบนะอีกะหรี่บ้างละอีอ่าโน่นนี่นั่นคือด่าด่าเจ็บอ่ะนะแต่ วันนี้ อ่าวันวันที่ย้ายคอกแพะนะอ่า นางหวายมันบอกว่า ด่าด่าแบบทุเรศทุลังอ่าด่าเป็นผู้ชายด่าผู้หญิงแบบทุเรศทุลังนะ มีน้องแบบนี้มีน้องชายแบบนี้อายมากที่ไปด่าผู้หญิงแล้วก็ด่าหยาบคายมากนะคือแซนอยากจะมาโต้ตรงนี้นะนะ แล้วตอนนั้นที่มันด่าป้าล่ะ ที่มันด่าป้าสวนผักล่ะทำไมมึงไม่ออกมาพูดล่ะ ฮะ ตอนนี้เขาไปด่าอียานไปด่าอีอีบูเหลนน่ะ มึงบอกว่าน้องชายมึงเนี่ย ไม่น่าคบเป็นผู้ชายอะไรด่าผู้หญิงยังกับไม่ได้ผ่านช่องคลอดของผู้หญิงออกมาเอ่อด่าแบบโอ้โห เฮ้ยนะ ตอนเมื่อก่อนมันก็ด่าเหมือนกัน มันก็ด่าด่าป้าเหมือนกันทำไมมึงไม่รู้สึกรู้สาล่ะ มันน่าจะยิ่งเจ็บใจกว่าไม่ใช่เหรอ ว่าเออไอ้นี่น้องชายแต่ด่าพี่สาวจริงๆอ่ะนะมึงน่าจะเจ็บใจกว่าไม่ใช่เหรอแต่ตอนนี้มันกลับมาเจ็บอกเจ็บใจว่าไอ้พญาแหลไปด่าอีบูเหลนที่มันรับเป็นแม่อีกคนของมันอ๋อไอ้น้องชายไปด่าแม่แม่นอกนอกอะไรดีอะ นอกไส้เหรอนอกเลือดเหรอเออไม่รู้นะ เหรอเจ็บปวดแต่ตอนด่าพี่สาวตัวเองพี่พี่สาวที่ทำตามเธอน่ะคานตามพี่สาวเธอมาพี่สาวออกก่อนอยู่แล้วเธอก็ตามมาอีกปีหนึ่งแล้วนะนั่นคือเธอตามพี่สาวออกมานะคือไม่เห็นพูดอะไรเลยตอนนั้นใช่ไหมตอนที่ไอ้พญาแหลมาด่าพ่อพระเอกแม่นางเอกจัดทุกวันวันหนึ่งไม่รู้กี่คลิปตอนนั้นอ่ะ อีหวายมันออกมาพูดอะไรบ้างไม่ นะแต่วันนี้มันบอกว่ามันอายที่มันมีน้องแบบนี้ทั้งผู้หญิงผู้ชายหมายถึงตอหญิงกับตอชายด่าแบบด่าแบบหยาบคายมากเกิดมาก็ยังไม่เคยได้ยินโถ แล้วก็ยังจะมีหน้าไปช่วยแบบปกป้องเลยนะว่าเออมึงไปมันมันเป็นไปได้ยังไงเอ่อคนที่เราด่าด่าคนที่ไม่รู้จักอ่ะด่าเอาเป็นเอาตายมันหมายถึงตอหญิงกับตอชายเนี่ยไปด่าอีบูเหลนน่ะมันไม่รู้จักอีบูเหลนแต่ด่าเอาเป็นเอาตายและอีบูเหลนไม่ได้ด่าพวกสูสองคนด้วยทำไมไปด่าเขาเอาเป็นเอาตายแล้วก็พูดในทำนองว่าโอ้โหมีแต่น้องชายตัวกับน้องสาวตัวเองที่หยาบคายมึงไปฟังอียานมันด่าสิ สถุนยิ่งกว่าอยู่สลัมซะอีกจะบอกให้เป็นแสดงตัวเป็นผู้ดีคนใจดีจิตใจดี ต่อหน้า เอฟ ซี ขึ้นไลฟ์พูดจา ไม่ดูสะบ้างนะบอกว่าอ่ามีแต่คนพูดว่าตัวมันเนี่ยหวายเนี่ยไม่เอาใครเลยนะอ่าคนรอบข้างเดินหนีหมดนะมันบอกว่านะอ่าถ้ามีพฤติอ่าถ้าคนที่อยู่อ่าข้างมันน่ะมีพฤติกรรมเหมือนน้องๆมันน่ะนะมันบอกว่ามันก็ไม่เอาเหมือนกันนะปล่อยให้หนีไปเถอะไปไม่ต้องมีใครก็ได้มันบอกว่าใครจะออกจากมันไปก็ออกไปเลยถ้ามีพฤติกรรมเหมือนน้องน้องชายกับน้องสาวมันอ่ะมันบอกบอกนะนะแล้วก็ไปพูดแทนอียานอ่ะนะอีอีบุเหลนอ่ะนะว่าเอ่อไอไอพญาแหลกับนางตอหญิงเนี่ยนะไปด่าไปด่าป้ายานด่าจนโอ้โห นะมันบอกว่าทำได้ทำได้ขนาดนี้มันบอกว่านะคือมันว่าตอหญิงกับตอชายไปด่าอีบูเหลนน่ะบอกว่าด่าได้ขนาดนี้ทั้งที่คนเราไม่เคยโกรธไม่เคยเกลียดกันมาก่อนไม่เคยมีความแค้นส่วนตัวกันมาก่อนคำนี้มึงน่าจะไปถามอียานนะ ว่ามันทำกับลุงกับป้าน่ะ มันทุกคนน่ะมองว่าอียานเนี่ยมีคำถามกับนางบูเหลนนะว่านะแล้วอ่าไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดไม่ได้มีความแค้นส่วนตัวกับลุงป้าเลย แล้วทำไมถึงได้ไปด่าลุงป้าน่ะมาตลอดเวลาไปจับผิดไปด่าไอ้พวยอีเถิกไปด่าโอ้โหสาบแช่งแม้กระทั่งปู่ผ่องย่าพาคุณคิดว่าพฤติกรรมของนางบุเหลนเนี่ยฮะมันดีกว่าน้องชายน้องสาวคุณเหรอนางหวายหรือคุณไม่เคยเข้าไปฟังเลยว่านางนางบุเหลนเนี่ย มันพูดจาหยาบคายขนาดไหนฮะ อ๋อไปฟังแต่น้องกับน้องสาวกับน้องชายตัวเอง แล้วก็ไปยกย่องอ่าอ่าคือเหมือนจะไปปกป้องนางบุเหลนว่างั้น ว่าไม่รู้ไม่เอ่อไปไม่เกลียดไม่โกรธไม่แค้นส่วนตัวกันมาก่อนไปด่าขนาดนั้นไปถามนางยานนางยานด้วยว่าทำไมถึงด่าลุงด่าป้าขนาดนั้นก็ไม่ได้แค้นส่วนตัวด่าจนบางคนคิดว่าอ่าลุงป้าไปทำอะไรกับครอบครัวนางบูเหลนหรือเปล่าอ่ะเขาถึงได้แค้นจับอกจับใจด่าไม่หยุดไม่ยั้งโอ้โหด่าทุกอย่างอ่ะนะหยาบคายก็มีสาบแช่งก็มีนะด่าไปถึงโคตรเง่ารู้ไหม อ่าคำว่าอย่าด่าอย่าด่าคายอ่ะกับอย่าด่าแบบสาบแช่งอ่ะอันไหนมันจะมันจะเจ็บแสบกว่ากัน นางยานมันเคยด่า อ่าลุงกับป้าด่าลามไปถึงปู่บอกว่าไอ้ไอ้ผ่องอีพาด่าแบบนี้เลยนะ มึงไม่สั่งสอนลูกมึงไอ้บักพวยมึงเนี่ยไปฟังดูมึงไปหาฟังดูนางหวายเนี่ยนะเนี่ยนะคนที่มึงปกป้องว่าน้องชายน้องสาวมึงไปด่าเขาทั้งที่ไม่มีความโกรธแค้นกันมาก่อนนะว่านางยานก็ไม่เคยไปด่าอ่าตอหญิงตอชายมาก่อนทำไมถึงไปด่าเขาขนาดนั้นไปดูนางยานสินะ โอ้โหแต่แต่ละคำอ่ะมึงไปดูสินะอะไรไปปิดหูปิดตาคุณนางหวายฮะตาบอดไปด้วยใจก็บอดไปด้วยเหรอมองไม่เห็นเหรอคนที่คุณไปปกป้องคุณที่คุณคนเอามาเป็นแม่เนี่ยเรียกว่าแม่แน่แน่แน่เนี่ยอะอะโอ้เขาเป็นคนดีเขาพูดจาเพราะคนทุกคนหลงกลกันหมดแหละนะตอนแรกที่ยังไม่เปิดตัวตนน่ะเสียงนี่เพราะโอ้โหออกมาคงจะเป็นผู้ดีผู้ดีตีนแดงแหกแหงแหงแหงแหกฮิฮิฮินั่นแหละนะมันบางทีนะบางทีถ้ามันมันบอกว่านะหลายคนอ่าหลายมีหลายคนบอกว่าอ่าคนรอบข้างออกไปจากจากหวายนะเออมันเลยทำให้คนรอบข้างมองว่าหวายเป็นคนไม่ดีหรือหวายเป็นคนใจร้ายหรือหวายเป็นคนไม่เอาใครถึงไม่มีใครคบอะไรประมาณนี้นะเออแล้วมันก็พยายามที่จะพูดให้ เอฟ ซี เห็นใจว่า การที่มีคนออกไปนะไม่ใช่ความผิดของมันมันมีมันเป็นปัญหาของคนที่ออกไปต่างหากล่ะนะอย่างเช่นอ่าส้มกีบเดียวออกไปก็ปัญหาของส้มกีบเดียวหรือใครอ่ะนกฮูกก็ไม่ค่อยจะลงรอยกันมากแล้วละละตอนนี้ไม่สนิทสนมละแม้แต่เคยเอ่ยชื่ออ่าอะไรนะยายไม่ทู่ไหมอืมยายไม่ทู่ก็เห็นไหมนะก็เริ่มไม่พูดถึงแล้วนะอืมนะคือคนที่ออกไปก็คือปัญหาของคนนั้นไม่ใช่ปัญหาของหวายนะแต่รู้ไหม วันเนี้ยที่มันขึ้นไลฟ์เนี่ย มันเป็นวันที่มันจะทำคอกแพะใหม่ทุกคน มันจะย้ายคอกแพะที่นายเชื่องดูแลอยู่แล้วมีประเด็นกันที่ นายเชื่องไปทำบุญที่ฝั่งลาวแล้วก็ฝาก แพะให้ช่างวอนะดูอู่แลแล้วก็กลับมาแพะตายอ่ะจำได้ไหม อันนี้ก็คือแซนยังสงสัยว่า ทำไมแพะถึงตายง่ายๆทำไมแพะถึงตายง่ายๆทุกคนแล้ว ทำไมนายเชื่องอยู่บ้านไม่ไปทำบุญไม่ไปฝั่งลาวทำไมไม่ไม่ตาย แต่ทำไม นายเชื่องแค่ไปลาวกี่คืนน่ะ ได้ไปค้างคืนกี่คืนก็ไม่รู้นะกลับมาทำไมอ่ะทำไมแพะตายอ่ะนะทุกคน คือถ้าแพะตายมันเกี่ยวข้องอะไรกับ ชาชาอาเชื่องไหมเกี่ยว นางพยายามจะสร้างหลักฐานทุกอย่างให้เป็นความผิดของเชื่องอยู่แล้วนะจากนั้นพอเป็นประเด็นกันมาแบบนี้รู้ไหม อ่า นายเชื่องจะไม่เลี้ยงแพะให้แล้วนะแล้วก็คอกแพะเดิมทีมันอยู่ที่บ้านสวน แต่บ้านสวนน่ะ นายเชื่องก็อาศัยอยู่ นะจะทำยังไงล่ะถ้านายเชื่องไม่ดูแลแพะก็ต้องย้ายแพะมาสิใช่ไหมตอนนี้สร้างคอกแพะใหม่แล้วจ้านะไปสร้างที่ไหนไปช่างที่ในเขตของบ้านช่างวอช่างวอที่รวมกันหลายๆศอกอ่ะเขาเรียกว่าอะไรนะหนึ่งเอ่อกี่ศอกเป็นเป็นหนึ่งวาน่ะสี่ศอกเป็นหนึ่งวา สี่วาเป็นอะไรน่ะสี่หนึ่งคืบอะไรสี่คืบเป็นหนึ่งศอกสี่ศอกเป็นหนึ่งวาใช่ไหมอ่านั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละช่างวออ่ะอ่าแล้วก็ คิดว่าจะ ไปสร้างโรงแพะที่ในที่ของคนที่เป็นช่างวอแล้วให้ช่างวอดูแลเพราะช่างวอเขาก็มีแพะอ่ามีมีคอกแพะเหมือนกันเอ่อนั่นก็หมายถึงว่าช่างวอก็เลี้ยงแพะ เหมือนกันนะแล้วก็ก็เลยไปสร้างคอกแพะแล้วก็จะย้ายแพะไปให้ช่างวอดูแลน่าจะเป็นแบบนั้นนะเพราะว่าวันที่มันไลฟ์ในวันเนี้ยมันกำลังไปดูช่างวอกับอีกคนหนึ่งสร้างคอกแพะใหม่แล้วมันบอกว่ามันจะไปซื้อ กับข้าวมาให้ ไลฟ์สดอยู่มีคนออกห้าร้อยบาทเพื่อจะให้ไปซื้อกับข้าว นะ ก็เลยอ่าคนนั้นน่ะนะบอกห้าร้อยบาทนะไปซื้อกับข้าวให้ช่างกินนะก็เลยตัดสินใจไปซื้อส้มตำกับปลาเผาตอนแรกว่าจะซื้อส้มตำกับไก่ย่างก็ซื้อส้มตำกับปลาเผารู้ไหมไปซื้อที่ไหน ขับรถสิบห้ากิโล คือมันจะเอาตัวทำเป็นผู้สูงส่งหรือผู้ดีหรือผู้มีอะไรก็แล้วแต่เถอะกูไม่กินของแบบใกล้ๆกูไม่กินของแบบไม่ดีอะไรทำนองนี้ไหมนะเออเพราะว่าขับรถไปน่าจะไปถึงเต่างอยนะถ้าไปซื้อสิบห้ากิโลเมตรเนี่ยนะ เอฟ ซี ถามอ่ะโอ้ยไปกินส้มตำอะไรเนี่ยยังไม่ถึงสักทีนะไปซื้อส้มตำยิ่งกว่าไป เที่ยวตลาดนัดอะต้องไปไกลๆอะนะสมมุติเราอะถ้าบอกว่าเราเดี๋ยวไปซื้อก๋วยเตี๋ยวส้มตำมากินก็ไปแค่แป๊บเดียวใช่ไหมทุกคนมันต้องขับรถสิบห้ากิโลอะไปสิบห้ามาสิบห้า สามสิบกิโลอะโอ้ my god นะหนึ่ง นางอยากจะเลือกแต่เป็นผู้ดีไปไกลๆคือคือคือไม่แซนไม่รู้อะทุกคนจะเข้าใจเหมือนกันไหมคือทำตัวให้สูงส่งทำตัวให้เป็นแบบผู้ดีอะนะคือไม่เอาใกล้ๆแบบมีรถแล้วจะขับไปไกลๆแบบเอาอย่างดีเอาแบบดีอะนะ หรือว่าสอง นางไม่ถูกกับใครในหมู่บ้านนางไม่ถูกกับข้าข้างบ้านข้างเรือนหรือไม่ถูกกับ เพราะว่าอะไร เมื่อวันก่อนน่ะที่ลุงไปขนอ่าเครื่องครัวที่สี่โกอ่ะ แม่ดาก็ไปแม่ดาก็ไปอุดหนุนส้มตำส้มตำบ้านกกตูมก็มี ไปซื้อส้มตำมากินกันก๋วยเตี๋ยวก็มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเขาไม่ถูกหรอกก๋วยเตี๋ยวนะร้านก๋วยเตี๋ยวของยายแย้มอ่ะทุกคนรู้ไหมร้านก๋วยเตี๋ยวของยายแย้มที่ป้าไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็เหมามันมันเผาอ่ะตรงนั้นน่ะรู้ไหมที่ไหนนะ ร้านยายแยงจะอยู่ตรงที่เอ่อ ใครจำได้แมงอ่าอ่าเอ็มเอ็มไม่เดอร์อ่ะนะเอ็มเอ็มอะไรอ่ะสาวเอ็มอ่ะนะสาวเอ็มร้อยอ่ะนะเออสาวเอ็มร้อยกับแมงแมงอ่าแมงอะไรดีนะเดี๋ยวพูดผิดนะแมงแมง ผีผีเสื้อ แมงผีเสื้อกับเขาเป็นแฟนกันใช่ไหมแล้วเขาอ่าซื้อตู้คอนเทนเนอร์มาไว้ตรงหน้าบ้านย่าชีใช่ไหม ที่ตรงนั้นน่ะนะ อ่ามันเป็นของญาติของย่าชี เขาให้อยู่ฟรีหรือให้เช่าก็ไม่รู้ตอนนั้นที่อ่าเอ็มสาวเอ็มเอาตู้คอนเทนเนอร์สองตู้มาวางไว้อะนะนั่นแหละตรงนั้นแหละข้างบ้านที่เป็นสีแดงตรงนั้นคือบ้านของยายแยงตอนนี้เขาขายก๋วยเตี๋ยวใช่ไหมคุณอยากกินก๋วยเตี๋ยวคุณไปกินตรงนั้นก็ได้นะ แต่มันนั่นแหละนะก็เขาไม่ถูกกันอ่ะเขาไม่ถูกกับใครเลยเขาจะไปซื้อของในหมู่บ้านได้ไงเมื่อก่อนร้านป้าซอก็ขายกับข้าวอ่าอ่าตามสั่งใช่ไหมเขาก็คงไม่กล้าไปสั่งก๋วยเตี๋ยวก็คงไม่กล้าไปกินเพราะอยู่หน้าบ้านย่าอาชิใช่ไหมอ่านะกกตูมก็มีนะกกตูมยังมีร้านค้าเยอะกว่าอีกนะถ้าแซนจำจำไม่ได้ยายยายอะไรนะยาย พิมพ์เหรอยายพิมพ์นะเมื่อก่อนที่มาลำแล้วขายก๋วยเตี๋ยวอ่ะที่บ้านเอ่ออันนี้อันนี้ใครถ้าใครดูก่อนๆจะรู้เลยเมื่อก่อนยายพิมพ์ก็ขายก๋วยเตี๋ยวนะนะ ยายพิมพ์ขายก๋วยเตี๋ยวที่บ้านแบบเหมือนจะล่มอ่ะที่มันน้ำมันเซาะน่ะน้ำอันนี้อันนี้ใครไม่รู้อ่ะอย่าไปพูดถึงเขาเลยนะเพราะว่าบางคนอาจไม่รู้จักนะตอนนี้เขาขายไม่ขายก็ไม่รู้ก๋วยเตี๋ยวแต่ยายแยงขายอ่ะนะคือนั่นแหละนะบ้านกกตูมขนาด ป้าดามาป้าบะป้าดาจริงๆบ้านป้าดาก็อยู่กกตูมนะนะป้าดาก็ไปอุดหนุนส้มตำที่กกตูมกกตูมก็มีร้านกับข้าวขายนางนางไปซื้อส้มตำนางไม่ไปซื้อตรงนั้นน่ะหรือตรงนั้นไม่มีปลาเผาเนาะเออเราไม่รู้อ่ะนะว่านางจะต้องโอ้โห ซื้อกับข้าวเขาให้มาห้าร้อยจะต้องวิ่งไปที่เอ่อเต่างอยไปซื้อส้มตำกับปลาเผานะ คืออันนี้อันนี้แซนขอพูดอยู่อย่างหนึ่งเมื่อก่อนไปว่าลุงกับป้ามากมายเลยเวลามีอ่ามีคนเขาสนับสนุนอ่าให้ค่ากับข้าวนะให้ค่าโน้นค่านี้นะอ่าก็โอนแบบเนี้ยนะนะนะไอ้ฝั่งโน้นอ่ะ YouTube ฝั่งโน้นมันชอบบอกว่าขอทานออนไลน์ นะคนน่ะเขาขอทานออนไลน์แล้วก็อิจฉาทนไม่ได้ที่ลุงกับป้ามี เอฟ ซี สนับสนุนอยู่ตลอดจะกินหมูย่างหรือจะกินอันโน้นอันนี้หรือจะกินกุ้งเผาหรือจะกินอะไรเขาจะโอนเงินมาให้หรือจะสั่งของมาให้เมื่อก่อนน่ะเยอะมากของลุงอ่ะนะบางคนก็เป็นสวนอ่าเป็นสวนทุเรียนสวนมะปรางสวนมังคุดอ่ะที่เขาสั่งมาให้เนี่ยนะอืมนะบอกว่าขอทานออนไลน์แต่ทำไมตอนนี้อ่ะอีหวายก็เป็นแบบนั้นเหมือนกัน นะเดี๋ยวกินอ่าเดี๋ยวจะอ่าเลี้ยงอ่าหมูกระทะนะเดี๋ยวเวลามันไลฟ์ขายผ้านะอ่า อ่าดุ้งดุ้งดุ้งอ่าพี่คนนั้นเขาจะเลี้ยงหมูทะอ่าเดี๋ยวพี่คนนั้นจะอ่าให้เงินไปเที่ยวห้างโน่นนี่นั่นแล้วทำไมอ่ะไม่ได้ขอทานออนไลน์เหรอทำไมคือลุงช่างกับป้าสวนผักทำอะไรอ่ะคือมันไม่ดีไม่งามไปหมดอ่ะแต่ทำไมตอนนี้อีหวายมันทำได้ล่ะฮะมันเดินตามรอยทุกอย่างเลยไม่เห็นมีใครว่าอะไรมันเลยนะคือมันไม่สมมันไม่ว่าไม่สมควรว่าก็ไม่เป็นไรไม่ได้คือไม่ คนเขาจะเลี้ยงเขาคนเขามีอ่าเขาเรียกอะไรนะมีความหวังดีมีความรักมีความเสน่หาเลี้ยงเลี้ยงให้อ่ะแบบลุงที่ เอฟ ซี เขาเป็นห่วงเขาอยากให้น้องน้องได้ไปเที่ยวอยากน้องน้องให้ได้กินไปเที่ยวทะเลก็ออกเงินให้แล้วเนี่ย พวกคุณก็บอกว่าขอทานออนไลน์ แม้แต่ทำบุญก็บอกว่าทำบุญทุนคนอื่นทำบุญทุน เอฟ ซี และอีหวายล่ะอีหวายอ่ะอีนางหวายอ่ะฮะมันทำอะไรตอนนี้นะ คุณคิดเหรอว่ามันทำอะไรแต่ละอย่างไม่มีเงิน เอฟ ซี อยู่ในนั้นฮะใช่ไหมแหมต้องละลอกไปซื้อไก่ถึงสิบห้ากิโลกลับมาสิบห้ากิโลปุ๊บสามสิบกิโล ไปกลับนี่เกือบครึ่งชั่วโมงนะ ไปซื้อส้มตำแค่ใกล้ๆไม่ซื้อนะ นั่นแหละ เออ ถ้าบอกว่าตรงนั้นไม่มีปลาเผาต้องไปซื้อไกลๆก็แล้ว อันนี้ก็แล้วแต่สมเหตุสมผล แต่ถ้าบอกโอ้โหเพื่อแบบให้ดูตัวเองเป็นผู้ดีต้องขับรถแบบโอ้โหแบบดูหรูอ่ะดูหรูเดินเลิศหรูอ่ะไปซื้อก็ไปซื้อไกลๆนะ กินของดีๆนะ แถวแถวนี้เป็นของบ้านนอกกระจอกกระจอกหรืออะไรก็แล้วแต่เลย หรือว่า เพราะว่าไม่มีใครเอานั่นแหละนะแม้แต่ร้านค้าตรงไหนก็ไม่มีใครเอา คือไม่ถูกชะตา คือไม่ถูกกันน่ะ คือแบบ เหมือนจะไปอยู่ฝั่งลุงอ่ะ มันก็ไม่ไปไม่ไปหรอก ถ้าถ้ามันอยากจะสั่งอาหารตามสั่ง มันจะไปสั่งร้านป้าซอไหมตอนนั้นที่ป้าซอยังไม่ได้ย้ายไปไหนอ่ะ มันก็ไม่สั่งนั่นแหละ หรือว่าที่กกตุมก็เหมือนกัน มันไปซื้อส้มตำไม่ได้ เพราะอะไร <laughs> ก็เหมือนป้าซอไงนะเออร้านยายแยงไงก๋วยเตี๋ยวนะไปกินก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นไม่ได้ต้องไปกินที่อื่นนะบางทีก็พูดกับลูกสาวตัวเองนะดุ้งดุ้งวันนี้เราไปกินก๋วยเตี๋ยวกันเถอะโน่นคุณคิดว่าเขาจะไปกินแถวนี้เหรอโน่โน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 สิบห้ากิโลไปเต่างอยโนนก็พูดนะบอกว่า เออนะเออใครที่มันที่มันออกจากเราไปอ่ะเราคิดว่ามันเป็นปัญหาของคนนั้น แต่ไม่เคยคิดปัญหาของตัวเองนี่ไง คนที่บอกว่าเอาดีเข้าตัวหมด คือจะมีปัญหาอะไรก็ได้ดันให้คนอื่นหมดนะ แต่พูดหยาบคายอ่ะ อียานก็พูดหยาบคายจนโอ้โหบางทีเราไม่อยากเชื่อว่า นี่มาจากปากอีนางยานเหรอ เพราะเราที่เราเห็นมามันพูดจาเรียบร้อยเอ่อน้ำเสียง สำเนียง การเอ่อพูดเป็นวรรคเป็นตอนของมันนี่เป็นผู้ดีมากเลยนะ แต่วันหนึ่งมันออกมาหยาบคายโอ้โหหยาบสุดๆเลยนะ มันไม่ใช่หยาบคายแค่สาปแช่งนะ มันหยาบคายเรื่องเรื่องเพศเรื่องอันนี้ด้วยนะ เออ แล้วไอ้น้องชายแค่ด่าว่าอีกะหรี่เงี้ยนะ บอกว่าเจ็บปวดบอกว่าโอ้โหอันโน้นอันนี้เหรอปกป้องนางยานนะอีหวายนะบอกว่าเออป้ายานเขาไม่โกรธหรอกถ้าด่าเขาอีกะหรี่นะก็ไม่โกรธอะสิเพราะมันก็ด่าคนอื่นเขาเออ มันจะเจ็บได้ไง มันจะปวดได้ไง มันชินแล้วได้ยินน่ะ เพราะมันก็ด่าคนอื่นเขาเหมือนกันนะ มันไปทะเลาะกับไอ้ไอ้ไอ้ยูทูบที่เขาอยู่ต่างประเทศอ่ะ มันก็ไปว่าเขาหากินอย่างง้นอย่างนี้นะ ถ้าไปหากินแบบนี้มันไม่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 ใช่กะหรี่จะอะไรล่ะ ใช่ไหมก็ทำตัวเป็นผู้สูงส่งโอ้ยรับไม่ได้ รับไม่ได้นะพูดจาหยาบขนาดนี้นะพูดจาหยาบขนาดนี้ มึงอยู่หน้ากล้องอ่ะโอ้โหทำตัวพอๆกับอียานเลยนะเสียงอ่อนเสียงอ่อนเสียงอ่อน ใครได้ยินตอนที่บักพญาแหลเอาคลิปมันมาเปิดบ้าง พูดภาษาภูไทยแต่เราก็ฟังออกนะ กูอะมึงอะมึงอะกูอะกูอะพอมาถึงหน้าช่องไม่มีกูไม่มีมึงบอกมันไม่สุภาพ แต่ว่าคนที่ออกไปน่ะมันเป็นปัญหาของคนนั้นก็หมายถึงว่าคนที่ออกไปคนนั้นพวกเหล่านั้นคือคนไม่ดีนะแล้วมันบอกว่าคนที่อยู่ยาอ่าคนที่อ่าพูดถึงว่ามันกำลังจะทำคอกแพะคนที่จะดูแลแพะให้มันก็คือช่างวอใช่ไหมโอ้โหมาเชิดชูบอกว่าคนที่เป็นเพื่อนและอยู่ด้วยกันนานมากก็คือช่างวอนะตั้งแต่เรียนหนังสือจนมาบัดนี้กี่สิบปีแล้วก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่นะอ่าไม่ถึงไม่มีการแบบอ่าเขาเรียกอะไรแทงข้างหลังหรืออะไรแบบเนี้ยพูดประมาณแบบเนี้ยนะ จำไว้เด้อมึงเรียนหนังสือมึงรู้จักมาตั้งแต่เด็กแต่ไม่ได้สนิทสนมกันขนาดต้องไปไหนมาไหนด้วยกันมันก็แน่ละสิเราแซนดี้ก็มีเพื่อนที่รู้จักตั้งแต่สมัยเด็กสมัยเรียนประถมด้วยกันน่ะก็ยังคบกันก็มีทำไมถึงได้ไม่ไม่แทงข้างหลังทำไมถึงไม่แตกคอกัน ก็เพราะเราไม่ได้ค่อยเจอกันน่ะ ฮะแต่เราก็เป็นเพื่อนกันน่ะใช่ไหมเออ นะลองสิมึงเชิดชูนายนายช่างวอเนี่ยนะ อ่ามึงบอกว่าตั้งแต่คบกันมาตอนที่มีเรื่องน้องผลไม้หายใช่ไหมจนป่านนี้เขาก็ยังเหนียวแน่นอยู่กับมึงใช่ไหมอ่านะลองต่อไปแซนกำลังจะอ่าเขาเรียกอะไรจะเป็นหมอเดาอ่าจะเป็นหมอเดาวันนี้ว่าอีกไม่นานก็จะแตกคอกันอีกไม่นานก็จะมีปัญหาเหมือนเดิมเพราะอะไรเพราะผลประโยชน์กำลังจะมาแล้วจ้ะตอนนี้กำลังจะเอาแพะไปให้เขาเลี้ยงเดี๋ยวมีเรื่องกันแน่นอนไหนเดี๋ยวจำคำนี้หรือคลิปนี้เก็บไว้เลยนะที่บอกว่าโอ้ยช่างวอนี่แหละนะที่เป็นเพื่อนกันจริงใจกับกันมานมมานานนะไม่เคยอ่าอันนี้กัน ถามใจตัวเองก่อนสนิทสนมกับช่างวอขนาดไปมาหาสู่กันไหมขนาดแบบยายยายส้มกีบเดียวไหม ขนาดกับเพื่อนๆอีกหลายคนไหมที่ไปมาหาสู่รู้เรื่องเล่าเรื่องส่วนตัวให้ฟังหมดมีไหม ถ้าไม่มีก็นั่นแหละยังไงมันก็คบได้นานนะเดี๋ยวถ้ามึงตอนนี้เริ่มละเริ่มจะใกล้ชิดแบบไปมาหาสู่กันแล้วเพราะว่าเอาแพะไปเลี้ยงที่เดียวกันแล้วอ่าเดี๋ยวก็จะรู้เดี๋ยวก็จะรู้นะจะคอยดูนะแล้วเรื่องที่บอกว่ารับไม่ได้ที่น้องชายน้องสาวตัวเองหยาบคายด่าโน่นด่านี่หัดไปฟังคลิปนางยานซะบ้างนะไปฟังบ้างหรือเปล่าเนี่ยคลิปนางยานน่ะ